เปลี่ยนแฟนมันยากไปเปลี่ยนฟันใหม่มันง่ายกว่า วันนี้วาซัมมาเปลี่ยนฟันชุดใหม่นะคะ ทุกคนเข้าสู่เอ่อเซตที่ เจ็ด เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่ง เจ็ดสอง
เจ็ดสองสิบสี่สิบสี่สัปดาห์เป็นกี่เดือน ถ้าคนท้อง
happy มากหลังจากที่พอเริ่มจัดฟันมาก็รู้สึกว่ารอยยิ้มของเราอะมันชัดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการแบบ เอ่อพูดจาหรือว่าเวลาถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยฟันอะมันเรียงตัวสวยมากขึ้น ใส่โชว์ให้ดูเลยอ๋อ แน่น ข้างล่างนะคะ อืมทุกๆครั้งเวลาที่เราไปหาพี่หมอเนี่ยเขาก็จะมีการอัปเดตเขาเรียก ปุ่มติดฟันในทุกๆ ครั้งที่เราไปหาว่าซ้ำจะไปหาประมาณเดือนละหนึ่งครั้ง หลังๆมาแค่ สอง เดือน สาม เดือนครั้ง ซึ่งก็ถือว่าเป็นการจัดฟันที่แบบไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนึกออกปะเพราะฉะนั้นแล้วใครที่สนใจนะคะ ทักไปได้เลยที่ N P International Dental Clinic นะคะ บอกเลยว่าติดต่อมาจากพี่บอสซัมค่ะ หนูอยากยิ้มสวยแบบพี่บอสซัมนะคะ